还是在纠缠。
แล้วหากข้าชอบคุณหนูฉินล่ะ
<laughs> ข้าต้องขออภัยด้วย
อ่าฮะไม่เป็นไร สาวงามเมาสุราก็เป็นภาพที่สวยงาม <laughs> เหตุใดคุณหนูฉินจะเป็นนางสนมของท่านล่ะ
พ่อแม่ของข้าเสียชีวิตตั้งแต่ข้ายังเด็ก ลุงก็ไล่ข้าออกจากบ้าน โชคดีที่ท่านเว่ยช่วยเหลือ ข้าน้อยจึงได้รอดมาได้
ช่างน่าสงสารเหลือเกิน แม่นางน้อยเป็นนางสนมคนโปรดของท่านเว่ยตอนนี้ชีวิตของท่านคงดีขึ้นมาก
อื ม
คุณหนูไม่ค่อยชอบชิงเอ๋อ ได้แต่อยู่ในบ้านหลังเล็ก ไม่เคยได้เข้าจวนหลัก
หืมเหตุใดท่านเว่ยไม่ทวงความยุติธรรมเพื่อคุณหนูล่ะ
ข้าจนปัญญากับเรื่องในบ้านจริงๆให้นางพักอยู่ข้างนอก ก็สงบดี <laughs>
<laughs> มา ข้าขอร่วมดื่มแก่คุณหนูฉินอีกครั้งนะ
ดื่มด้วยกัน
ข้าแค่สงสัยว่า นายหญิงเว่ยจากเมืองหลังหยา ครอบครัวนักวิชาการ ขี้อิจฉาด้วยเหรอ
นายท่านหญิงเว่ยมาจากเมืองหลางหยาเหรอ
เออ
นี่คุณหนูฉินไม่ต้องกลัวหรอกนะวันนี้หากจะพูดอะไรท่านเว่ยก็จะไม่ตำหนิเจ้าใช่ไหม
<laughs> แน่นอนสิ
ข้าคิดว่าคุณชายเจ้า ถูกหลอกหรือเปล่า ตระกูลหวังในเมืองหลางหยา เกี่ยวอะไรกับนาง <laughs> แค่แซ่เดียวกันเท่านั้นเอง เพิ่มเกียรติยศให้กับตัวเอง
ชิงเอ๋อเจ้าเมาแล้ว
<laughs> ข้าไม่ได้เมา ท่านพี่เว้ย บอกข้าเดี๋ยวนี้จะไล่นางออกจากบ้านเมื่อไหร่
<laughs> ชิงเอ๋อเจ้าไปพักผ่อนให้สางเมาก่อนดีไหม นี่
อา
จง
ขอรับคุณชาย
พาคุณหนูออกไป
ขอรับขอรับได้ขอรับ
ข้าไม่อยากออกไป
เอาเถอะหน้าไปนะ
ระวังนะขอรับ
ข้ากำลังถามเจ้า
ได้เชื่อ
เชิญก่อนนะ
อยู่
ฟังนะเชื่อ
ขอรับ
ท่านพี่
ฟังนะ
เชิญ
เว้ย
เชื่อฟังก่อนนะระวังด้วย
อ๋อ ท่านพี่
ท่านเมา
ระวังนะ
เว้ย
แล้วไปพัก
เดี๋ยวล้ม
ท่านพี่เว้ย
ผ่อนข้างนอกเถิด
<laughs> เมาจนเสียงานทำเรื่องน่าอายแล้วขออภัยท่านเจ้า
ไม่เป็นไรหรอก ท่านเว่ยคิดว่าน้องมั่นเป็นยังไงบ้าง
งามดังดอกไม้เชียว
งั้นข้ามอบตัวนางให้เจ้าส่วนฉินชิงของเจ้า ข้าชอบนางมาก
ข้าเนอะ ไม่อยากได้สิ่งที่คนอื่นชอบ
ก็แค่นางสนมเองเราสองคนคิดทำการใหญ่ไม่ควรใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อย
ข้ามาวันนี้เพื่อทำธุรกิจกับท่านเจ้า ถ้าหากไม่สนใจ ก็ไม่ต้องฝืน อย่าทำลายมิตรภาพระหว่างเรา
แล้วหากข้าชอบคุณหนูฉินล่ะ
ในเมื่อท่านเจ้าไม่อยากทำธุรกิจกับข้า งั้นผ้าแม่น้ำชุนนี้ ข้าขอเก็บไว้ก่อนนะ